ท่านบอกครั้งนั้นท่านพระสารีบุตรไปในที่สงัดหลีกเล้นอยู่ได้มีความปริวิตกแห่งจิตเกิดขึ้นอย่างนี้ว่า พระศาสนาของพระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าทั้งหลายพระองค์ไหนไม่ดำรงอยู่นาน ของพระองค์ไหนดำรงอยู่นานดังนี้ครั้นเวลาสายันท่านออกจากที่เล้นแล้วเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถวายบังคมนั่งณที่สมควรส่วนข้างหนึ่งและกราบทูลว่าพระพุทธเจ้าข้าพระองค์ข้าพุทธเจ้าไปในที่สงัดหลีกเล้นอยู่ณตำบลนี้ได้มีความปริวิตกแห่งจิตเกิดขึ้นอย่างนี้ว่า พระศาสนาของพระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าทั้งหลายพระองค์ไหนไม่ดำรงอยู่นานพระองค์ไหนดำรงอยู่นาน คือท่านมานั่งใคร่ครวญ นั่นแสดงมาในยุคแรกๆนะตอนนี้ยังเป็นยุคแรกๆอยู่เป็นยุคที่พระพุทธศาสนายังเริ่มต้นอยู่นะเนี่ย ก็เอ๊ะทำยังไงนะพระพุทธเจ้า ศาสนาของพระพุทธเจ้าบางองค์องค์ไหน ยาวนานบางองค์อยู่ไม่ยาวนาน ก็เข้าไปถามพระพุทธเจ้า พระผู้มีพระภาคตรัสว่าดูก่อนสารีบุตรพระศาสนาของพระผู้มีพระภาคพระนามว่าวิปัสสีและพระนามว่าสิขีพระนามและพระนามว่าเวสสภูไม่ดำรงอยู่นาน ท่านบอกเนี่ยท่านเปรียบท่านยกตัวอย่างมานะก็คือของวิปัสสีพระสิขีและก็เวสสภูพระพุทธเจ้า ศาสนาอยู่ไม่นาน ของพระผู้มีพระภาคพระนามว่ากกุสันทะ พระนามว่าโกนาคมนะและพระนามว่ากัสสปะดำรงอยู่นาน สารีบุตร ก็ถามพระพุทธเจ้าว่าอะไรเป็นเหตุอะไรเป็นปัจจัยให้พระศาสนาของพระผู้มีพระภาคพระนามวิปัสสีและพระนามว่าสีขีและพระนามว่าเวสสภูไม่ดำรงอยู่นานพระพุทธเจ้าค่ะ ทำไมสามองค์นี้อยู่นานทำไมสามองค์นี้อยู่ไม่นาน มันต้องมีเหตุ เนี่ย แต่ที่จริงแล้วเนี่ยเรื่องนี้มันก็ ยาวมานิดหนึ่งแต่ว่าอยากให้พวกเราได้เห็นถึงวิวัฒนาการแล้วก็ เราจะรักษาพระพุทธศาสนาหรือวัฒนธรรมอันดีงามขององค์กรเราไปยังไงดี ทำยังไงถึงองค์กรเราจะอยู่ได้ยาวนานเนี่ยก็มาฟังหรือบางคนบอกเอ๊ะทำไงตระกูลของเราจะสืบยาวไปนานได้หรือสืบยาวนานได้สืบยาวนานไม่ได้ ก็มาดูเนี่ยพระพุทธเจ้า กำลังตรัสสนทนากับพระสารีบุตร ก็ไปถามพระพุทธเจ้าว่าเอ๊ะทำไมสามองค์นี้ศาสนาถึงอยู่ได้นาน พระพุทธเจ้าก็บอกว่าดูก่อนสารีบุตรพระผู้มีพระภาคพระนามวิปัสสีและพระนามวสีขีพระนามวเวสสภูทรงละพระหฤทัยเพื่อจะทรงแสดงธรรมโดยพิสดารแก่สาวกทั้งหลาย คือสาวกของพระองค์เนี่ยทำไมพระองค์ไม่แสดงธรรมมากมายก่ายกอง เพราะในยุคนั้นคนส่วนใหญ่ที่เกิดในยุคของพระสามพระองค์เนี่ย เป็นผู้มีบุญมาก นะเป็นผู้มีบุญมากตรัสสั้นๆตรัสไม่กี่ พระธรรมพระคาถาตรัสไม่กี่พระสูตร ก็บรรลุอรหันต์บรรลุธรรมกันมากมายก่ายกองแล้วไม่ต้องมาขยายความมีพิสดาร เขาได้ความทรงธรรมะที่พระองค์แสดงก็เลยไม่ได้มีหลากหลายสมมติแสดงธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรพระสูตรเดียวตลอดทั้งพระชนชีพเลยคนทั้งหลายพอสวดธรรมจักรหรือว่าปฏิบัติตามธรรมจักรบรรลุมรรคผลนิพพานกันพรึบไปหมดเลย ไม่จำเป็นต้องใช้พระสูตรอื่นแล้ว เนี่ยก็เลยทำให้พระองค์เนี่ย ไม่ได้ตรัสให้พิสดารอันหนึ่งสุตตะไคยะวยากรณคาถาอุทานอิติวุตกะชาดกอภูตธรรมเบทัลละก็คือเขาเรียกว่านวังคสัตตุศาสตร์คำสอน9ประการของพระพุทธเจ้านี่เป็นชื่อสุตตะก็คือพระสูตรนี่แหละ ก็เป็นชื่อที่เรียกกันว่าคำสอนพระพุทธเจ้าแยกย่อยออกมาถึง9ประการ ของพระผู้มีพระภาคทั้ง3พระองค์นั้นมีน้อยสิกขาบทก็มิได้ทรงบัญญัติ ปาติโมกข์ก็ไม่ได้ทรงแสดงแก่พระสาวก เนี่ย คือนวังคสัตตุศาสตร์ทั้ง9ประการก็ไม่ได้ขยายความอะไรไว้มาก แม้การบัญญัติสิกขาบทก็ไม่ได้บัญญัติ พระปาติโมกข์ที่พระภิกษุสงฆ์ท่านสวดกันทุก15วันเนี่ยนะทุกวันพระ15ค่ำ14ค่ำเนี่ยวันพระใหญ่เนี่ย พระองค์3พระองค์นี้นะก็ไม่ได้บัญญัติเอาไว้ ทำไมไม่บัญญัติล่ะ เพราะมันไม่มีพระลูกศิษย์ทำความผิด ส่วนใหญ่บรรลุอรหันต์แล้วเนี่ยไม่ได้ทำความผิดพอไม่มีใครทำความผิดก็ไม่จำเป็นต้องบัญญัติสิกขาบท พอไม่บัญญัติสิกขาบทก็ไม่จำเป็นต้องมาทบทวนศีลคือไม่ต้องมาฟังพระปาติโมกข์กันทุก15วัน นี่มันมีเหตุมาอย่างนั้น ก็เลยทำให้พระองค์เนี่ยก็ไม่ได้ตรัสธรรมให้มากมายให้พิสดารแล้วก็ไม่ได้บัญญัติสิกขาบทพูดง่ายว่าพระวินัยเนี่ยก็ไม่ได้บัญญัติเอาไว้ เพราะอันตรธานแห่งพระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าเหล่านั้นเพราะอันตรธานแห่งสาวกผู้ตรัสรู้ตามพระพุทธเจ้าเหล่านั้น สาวกชั้นหลังที่ต่างชื่อกันต่างโคตรกันต่างชาติกันออกบวชจากตระกูลต่างกันจึงยังพระศาสนานั้นให้อันตรธานโดยฉับพลัน คือในยุคแรกๆที่พระองค์ตั้งศาสนาเนี่ย ด้วยความที่คนทั้งหลายมีบุญญาธิการได้ฟังได้บรรลุกันมาก พอการเวลาผ่านมานะพอการเวลาผ่านมาไม่นาน อ้าว ความหย่อนยานก็เกิดขึ้นเพราะพระพุทธเจ้าไม่ได้บัญญัติสิกขาบทเอาไว้นี่ หลังจากพระพุทธเจ้าปรินิพพานแล้วพระอรหันต์ปรินิพพาน พระปุถุชนที่บวชกันมาตั้งแต่ชุดหลังๆใช่ไหมก็มาจากชั้นวรรณะกันต่างกันมาจากตระกูลที่ต่างกันก็เกิดการตีความกัน อ้าวนี่พระพุทธเจ้าไม่ได้ห้ามเอาไว้แสดงว่าทำได้ก็ทำไปเห็นไหมเพราะไม่มีบัญญัติไว้ในสิกขาบทนี่ ก็ทำไปโอ้โหทำกันจะเละไปหมดเลยสุดท้ายพระศาสนาก็อันตรธานไปท่านบอกว่าตั้งอยู่ได้ไม่นาน ดังนั้นไอ้กฎระเบียบต่างๆที่ ครูบาอาจารย์ท่านกำหนดกฎเกณฑ์เอาไว้ตั้งเอาไว้เนี่ยแล้วก็ปฏิบัติกันนะ สิ่งที่ท่านวางแบบแผนเอาไว้เนี่ยเพื่อให้อะไรเพื่อให้องค์กรเพื่อให้ศาสนาเนี่ยมันดำรงอยู่ยาวนานไปได้ ถ้าไม่เช่นนั้นเนี่ยถ้ามันไม่มีกฎมีเกณฑ์เอาไว้ โอ้โหอย่างที่บอกว่ามากันเละกันเลยนี่ก็ได้ตั้งกฎเกณฑ์เอาไว้นะแต่ละยุคนะยุคก่อนมันก็ระดับหนึ่งพอยุคหลังมันก็ค่อยหย่อนยานลงตามส่วน สมัยก่อนเนี่ยโอ้โหเราเข้มงวดนะไม่มีนะในวัดนี่ห้ามมีสูบบุหรี่ห้ามมีอะไรต่างอ้าวตอนหลังๆมาก็ยังเห็นแวบๆเข้ามาเหมือนกันนะเห็นไหมท่านั้นเนี่ยมันก็ค่อยหย่อนยานอย่างเงี้ย ถ้าเราไม่ค่อยช่วยกันดูแลไม่ช่วยกัน รักษาวัฒนธรรมอันดีงามเอาไว้เนี่ยมันก็จะค่อยๆเสื่อมลงไปตามกำลัง วิบากหรือว่าตามกำลังการหย่อนลงไปของผู้คนในแต่ละยุค คราวนี้ พระองค์ก็บอกเนี่ย พอไม่บัญญัติสิกขาบทเอาไว้แล้วก็ไม่ได้แสดงธรรมให้พิสดารอย่างนั้นทำให้ศาสนาของพระพุทธเจ้าสามพระองค์นี้คือวิปัสสีสิขีและก็เวสสภูอยู่ไม่นาน ดูก่อนสารีบุตรเนี่ยพระองค์บอกเลยว่า ดอกไม้ต่างพลันที่เขาต่างพันก็หมายถึงว่า หลากหลายสายพันธุ์นะ ที่เขากองไว้บนพื้นกระดานยังไม่ได้รับการร้อยได้ ร้อยด้วยได้ด้วยได้ก็หมายถึงว่า มันเหมือนดอกไม้มากองเอาไว้อะไม่มีได้นะก็คือเอามาร้อยเป็นดอกพวงมาลัยเนี่ย ไม่มีการร้อยด้วยได้ย่อมอารมณ์ย่อมพัดกระจาย ขจัดกำจัดซึ่งดอกไม้เหล่านั้นได้ข้อนั้นเพราะอะไรเพราะเขาไม่ได้ร้อยได้ไม่ได้ร้อยด้วยได้ฉันใด เพราะอันตรธานแห่งพระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าเหล่านั้นเพราะอันตรธานแห่งสาวกผู้ตรัสรู้ตามพระพุทธเจ้าเหล่านั้น สาวกชั้นหลังที่ต่างชื่อต่างโคตรกันต่างชาติกันออกบวชจากตระกูลต่างกัน จึงยังพระศาสนานั้นให้อันตรธานโดยฉับพลันฉันนั้นเหมือนกัน เพราะพระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าเหล่านั้นไม่ทรงกำหนดจิตของสาวกด้วยพระฤทัยแล้วทรงสั่งสอนสาวก ท่านเปรียบเทียบว่าธรรมวินัยหรือข้อปฏิบัติต่างๆนั้นเหมือนกับด้ายที่ร้อยเป็นพวงมาลัย เนี่ยร้อยพวงมาลัยพระเนี่ยลูกศิษย์ท่านที่บวชมาในภายหลังหรือพุทธบริษัทเหมือนดอกไม้หลากสี คำว่าดอกไม้หลากสีหมายถึงว่ามาจากตระกูลต่างๆตระกูลคนจนคนรวยคนมีฐานะอะไรยังไงก็ตามพอมารวมกันแล้วก็ถือว่าเป็นลูกศิษย์นะหรือว่าเป็น นักบวชเป็นพระภิกษุสามเณรอุบาสกอุบาสิกา คราวนี้พอ เขาเรียกว่าร้อยพ่อพันแม่มาอยู่ด้วยกันหากมันไม่มีกฎเกณฑ์ขึ้นมาไง โอ้คนนั้นจะเอาอย่างนี้คนนี้จะเอาอย่างงู้นไม่ต้องอะไรมากเนี่ยแต่นักเรียนเรามาเนี่ย20-30 คนนะคนหนึ่งจะเปิดฟังเพลงอีกคนหนึ่งเอาคอมพิวเตอร์มาเล่นอีกคนหนึ่งมาโอ้ โรงเรียนเราก็คงไม่ได้เป็นโรงเรียนใช่ไหม มันก็ต้องมีกฎเกณฑ์มันก็ต้องมีระเบียบแบบแผน แต่ที่บอกไปว่าพระพุทธเจ้าทั้งสามพระองค์นั้นน่ะ ก็ในเมื่อลูกศิษย์มันไม่มีความผิดไงบรรลุมรรคผลนิพพานธรรมก็ไม่จำเป็นต้องไปตั้งแบบแผนกฎเกณฑ์ พอไม่ตั้งแบบแผนกฎเกณฑ์ พอคนรุ่นหลังมาแล้วคราวนี้ โอ้ตีความก็จงไม่ได้ความเลยนะ พอตีความไม่ได้ความ เหมือนคำคำหนึ่งนะ เดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวจะเอามาขยายความให้ดู เมื่อคราวที่แล้วที่พูดถึงเรื่องคำว่าอุเบกขาไปนะ คือถ้าแปลเนี่ย มันคนละเรื่องกันกับที่พวกเราเข้าใจนะคือพวกเราความหมายของเราก็อุเบกขาแปลว่า วางเฉย แต่พอไปถอดรูปศัพท์มาแล้วมันไม่ได้ไปความหมายนั้นอย่างเดียว มันจะแปลกันตรงกันข้ามเลยแปลว่าการดูแลเอาใจใส่เลยนะ เดี๋ยวจะมาขยายความแล้วก็จะเห็นภาพรวมรูปศัพท์มันชัดๆว่าจริงๆแล้วเนี่ย มันคืออะไร พอแปลผิดความหมายอย่างนี้ปุ๊บมันก็โอ้โหมี ข้อปฏิบัติไปตามนั้นไปอีกไกลเลยอ่ะดังนั้น มีโอกาสเวลาที่จะขยายความมาให้ดูชัดๆก็เหมือนกันเนี่ยพอพระพุทธเจ้าไม่บัญญัติสิกขาบทเหล่านี้เอาไว้ก็เลยทำให้พระไม่มีจุดยึดจุดยืน ต่างคนต่างตีความต่างคนต่างปฏิบัติโอ้คราวนี้ก็ สำนักนั้นว่าอย่างนี้สำนักนี้ว่าอย่างนั้นบริษัทพุทธบริษัทก็มั่วกันไปหมดเลยตอนนี้ นะ ดังนั้นก็เลยเป็นเหตุทำให้พระพุทธศาสนาของพระพุทธเจ้าสามพระองค์นี้ไม่ดำรงอยู่ได้นาน